กลับบ้านแล้วนะครับ ทุกๆกิจกรรมนะครับเราจะได้ รับชมผ่านนะครับ วิดีโอนะครับเดี๋ยวพระมหา ดร.พรหมปัญญาพมปัญโยนะครับท่านก็จะได้มอบท่านจะได้อัพลง YouTube นะครับ ครับผมในลำดับต่อไป กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระมหา ดร.พรหมปัญญาพมปัญโยนะครับที่ธรรมาสน์เพื่อมอบกิตติบัตร พร้อมกับกล่าวปิดกิจกรรมการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมประจำปีการศึกษา 2565 การนมัสการครับ ลำดับต่อไปเป็นพิธีมอบเกียรติบัตร ผู้ที่ผ่านการอบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม ประจำปี 2565 นะครับ โรงเรียนแรกนะครับเอาตัวแทนนะลูกเป็นตัวแทนนะครับโรงเรียนบ้านกระทะครับ ตัวแทนนะครับเป็นพี่ประธานก็ได้นะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ โรงเรียนที่สองโรงเรียนบ้านบุตรโสม โรงเรียนที่สามโรงเรียนบ้านโนนสัง โรงเรียนที่ 4 โรงเรียนบ้านยางบ่ออี ครับในลำดับต่อไป ครับนมัสการพระคุณเจ้านะครับพระมหาดร.พรหมยาพระมัญโยได้กล่าวปิดกิจกรรมการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ครับการนมัสการครับ
เจริญพรคณะครู อาจารย์และก็ นักเรียนทั้ง4โรงเรียน ก็ถือว่าพวกเราได้ทำหน้าที่ ของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วไม่ว่าจะเป็นคณะครู ก็ช่วยกันถ่ายทอด ประสบการณ์ความรู้ ให้พวกเราอย่างเต็มที่ใน ระยะเวลา2 วันก็ถือว่า ไม่เยอะนะ แต่ก็พอดีสำหรับพวกเรานะเนื่องจาก ปัจจุบัน ในสถานการณ์โควิดก็ยังมีอยู่ การจัดงาน ของพวกเราก็ต้องเรียบง่าย ต้องประหยัด นะ ก็จะเป็นประสบการณ์อย่างดีโดยเฉพาะพวกเราได้มาลองนะ ลงมือปฏิบัติด้วยนะ บางทีเราเรียนเฉพาะในห้องเรียนก็จะได้ความรู้อยู่ระดับหนึ่ง แต่พอเรามาเข้าค่ายเราก็จะได้อีกระดับหนึ่ง บางทีเราเคยทำแล้ว นะเรามา ย้ำหรือว่า มาทำบ่อยๆทำเรื่อยๆเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศก็ทำให้เราได้อะไรใหม่ๆได้เพื่อน อย่างน้อยเราก็ได้เพื่อนนะได้เพื่อนจากต่างโรงเรียน นะเรามาอยู่ด้วยกัน นะก็จะได้รู้จักกันไปไหนก็จะได้ นะคุ้นเคยช่วยเหลือกันได้ได้ความสามัคคี ได้ความรู้นะหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องระเบียบวินัย เรื่อง นะ การไหว้การกราบนะ การเดินจงกรมนั่งสมาธิพวกเราก็ทำอย่างเต็มที่ เท่าที่เราทำได้ พระอาจารย์เชื่อมั่นว่าพวกเราสามารถที่จะพัฒนาได้ มากกว่านี้ ขอให้พวกเราพยายาม นำความรู้ประสบการณ์ที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้ พยายามนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ ถ้าเราทำได้จนเป็นเรื่องปกติ มันจะเป็นเรื่องไม่ยากการนั่งสมาธิพระอาจารย์ใหม่ๆก็ยากเหมือนกัน แต่พอเราทำบ่อยๆทำไปเรื่อยๆสิ่งที่ไม่ยากสิ่งที่ยากก็จะไม่ยากจนเกินไป สิ่งที่มันไม่ยากก็จะง่ายนะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญ เพราะว่าเราต้องคิดว่าการที่เราทำนี่เป็นการทำให้ตัวเองนะ นอกจากเราทำให้ตัวเองแล้วเรายังแผ่ เมตตาให้กับนะ พ่อแม่นะครูบาอาจารย์ญาติมิตรทั้งหลาย ฉะนั้นเรามาทำคุณงามความดีครั้งนี้ไม่ใช่ทำให้ตัวเองอย่างเดียว เราก็ยังแบ่งปันให้ ญาติให้เพื่อนให้สรรพสัตว์ต่างๆฉะนั้นเรามาทำนี้จึงได้ประโยชน์ทั้งส่วนตัวและก็ส่วนรวมด้วย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทางคณะครูและนักเรียน จงประสบความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดประการใด ที่เป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบผลสำเร็จแก่คณะครูและนักเรียนด้วยท่านด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอปิดโครงการ เจริญพร
สาธุ ครับผมคณะครูโรงเรียนมัธยามอีโรงเรียนบ้านกระทะ โรงเรียนบ้านบุตรโสมและก็โรงเรียนบ้านโนนสังขอกราบขอบพระคุณ พระมหาด็อกเตอร์พรหมปัญญาพมปัญโยอย่างสูงยิ่งที่ได้อนุเคราะห์ทั้งสถานที่ทั้งงบประมาณนะครับนักเรียนได้พนมมืออีกครั้งหนึ่งโลกสาธุดังๆ เอาเสร็จกิจกรรมแล้วนะครับครูจะปล่อยเป็นทีละโรงเรียน โรงเรียนไหนตรงก่อน จะปล่อย อยากกลับบ้านหรือยัง อย่าลืมนำกิจกรรมที่เราได้อบรม2 วัน นะครับ นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับครูฝากด้วยนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ โรงเรียนแรกโรงเรียนบ้านกระทะยืนครับ ยืนครับ แถวแรก ปลุกเพื่อนในโลก แถวแรกกับหลังหัน เดินไปหาครูกาสุดหล่อเลยครับ เดินมาเลยเดินไปหารองเท้ากระเป๋าของตนเอง แถวแรกนะครับแถวที่สอง กับหลังหัน เดินเป็นแถวลูกฝึกฝึกฝึกเดินให้เป็นแถว โรงเรียนบ้านบุญสมอยากกลับหรือยัง มาชั้นไหนบ้างเนี่ย 3 4 5 6เด็กชายกูด อยู่ป.ไหนแล้วนี่ป.4 ป.5 เหรอ มึนคือเก่าบ่ กว่าเก่าอีกวะนี่อ่ะแถวแรกยืน กำลังหัน ไปเก็บกระเป๋าของตนเอง แถวที่สองยืน เดินลูกเดินเลยครับเดินเลย แถวที่สามยืน โอ้แถวบ้าน โนนสัง กำลังหัน ไม่ต้องวิ่งนะลูกไม่ต้องวิ่ง ไปเลยครับไปเลย ย่างไปขยับมา เรามีกิจกรรมอีกสุดท้าย เรามีกิจกรรมสุดท้าย นั่งเป็นแถว เร็ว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  เร็วลูกรีบนั่งรีบนั่ง จะได้ปล่อยเร็ว อ่ะ จะพาทำบุญเพิ่มสุดท้าย สุดท้ายนะ เราเป็นเจ้าภาพ นะครับ เราเป็นเจ้าภาพ ช่วยกันปิดหน้าต่าง ปิดพัดลม เก็บสถานที่ เดี๋ยวครูจะถอยรถมาเอาเครื่องเสียงไปเก็บ สุดท้าย นะครับสุดท้าย ร่วมด้วยช่วยกัน รับทราบ ไปแบบเป็นระเบียบเชิญครับ